นี่เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันไหม ฉันน่ะเอามือถือมาแล้วนะเออมาถ่ายรูปกันนะ ได้เลยได้เลย ทุกคนมานี่ เดี๋ยวฉันจะเซลฟี่แล้วนะ หวานซ่อนเปรี้ยว อะไร ชีสไหม ไม่เอาอ่ะเอาเป๊ปซี่ดีกว่าเป๊ปซี่แชะ อืมเอาเป็นอัดวิดีโอบ้างดีกว่าไหม ก็ดีนะนิชา แหมพี่ชา เธอใส่ชุดสวยจังนะ แหมทำไมล่ะ หวยชุดเธอแตกต่างจากคนอื่นเลยอ่ะ เป็นไงล่ะ สวยละสิแว่นตาน่ะฉันก็ซื้อมาใหม่ เจ๋งจัง แหมของเธอก็สวยเหมือนกันนะนะ ฉันให้แว่นเธอ ได้นะ อ๋อฉันไม่เอาหรอก มัน <laughs> เป็นของเธอ ฉันคิดว่าถ้าเธอใส่คู่กันนะมันจะสวยกว่านี้อีก กับใจ <sighs> นี่คือบ้านของทีก้า พ่อน่ะสร้างบ้านให้สำหรับทีก้าเลยอ่ะโดยเฉพาะ ไม่มีใครสามารถเข้ามาในบ้านทีก้าได้บ้านทีก้ามีรั้วอยู่นะรั้วก็คือดอกไม้ นี่คือสวนสวนของทีก้าทีก้ารักบ้านของทีก้ามากเลย เปิดประตูบ้านก่อนเดี๋ยวคนขโมยกับข้าวกับของกินข้าวก่อนดีกว่ากินผลไม้ อร่อยมากเลย อุ้ยขยะเต็มไปหมดเลยอ่ะเราต้องทิ้งขยะบ้างแล้วล่ะสิ ขยะเข้ามาในนี้ ปึ๊บ ทิบติมดีริม ติมดีริมติมติม ตึมเตริม ปาทิ้งขยะก่อน ตึ๊บ ทิ้งขยะให้หมดเลย จึ๊บ ปึ๊บแค่นี้แหละ ฮ่า ฉันอยากไปอ่านหนังสือนิทานจังบ้านของทีก้าทำอะไรได้ทุกอย่าง นี่ไหนห้องอ่านหนังสือของทีก้าเหรอก็อยู่ข้างบนนี่ไงขึ้นไปไม่ได้อ่ะเออเอานี้ไปอุ้ยเหลือแกนิชูเลยมาไปทิ้งขยะ ไปเอาไปใส่ในถังขยะเปี้ยง แค่นั้นแหละ ตอนนี้มีที่ร้องเพลงแล้วก็มีลำโพง ขึ้นไปข้างบนเลยนี่เอาบันไดปึ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถึงแล้ว นี่คือห้องอ่านหนังสือของทีก้า ทีก้าจะนั่งทำอะไรก็ได้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดที่สูงทีก้าสามารถปีนต้นไม้ตรงนี้หรือจะเป็นนั่งฝั่งที่สามารถดูพระอาทิตย์ตกดิน เอ้ยต้องเรียกว่าดวงสิไม่นั้นนะดวงอาทิตย์ต้องไปบวชเลย โอ้ อืม ทีก้าสูงเท่าต้นไม้เลยเนี่ย ฮะทีก้าสามารถยืนอยู่บนต้นไม้นี้ได้แล้วก็ N to be the no อะไร ของทีก้าอืมห้องอ่านหนังสือของทีก้ามีเทียนด้วยจะได้เพื่อความสว่างเผื่อมืด มืดสิ ปิ้ง อย่างนี้ไงทีก้าจะได้อ่านได้ได้ที่ไม่ต้องกลัว สมมติถ้าทีก้าไม่มีไฟ มันก็มืดเต๋อเลยสิ และอีกอย่างหนึ่ง ช้าก่อน ข้างล่างเนี่ยดูนะคะคุณผู้ชม มันต้องมีไฟด้วย มันจะได้ให้ความอบอุ่น เราอยู่ตรงนะน้ำมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ มันก็หนาวแย่เลยคุณผู้ชม ทีก้าจึงต้องเอาไฟมาส่อง ทีก้าสามารถปิดไฟได้แล้วก็เปิดไฟติ๊กตักตักตักติ๊กตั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 กติ๊กอะอะไรของทีก้าเนี่ย นี่ ทีก้าสามารถออกจากบ้านได้ด้วย มันสามารถมาชมวิวอะไรตรงนี้ได้ นี่เป็นสระว่ายน้ำของทีก้าเอาเองเลยจริงๆมันคือทะเล ทีก้าชอบไปนั่งเล่นตรงน้ำมาก อู้มีหอยปูปลาเต็มไปหมดเลยแถมยังมีปลาการังอยู่ด้วยไม่เห็นปลาเลยอะสงสัยปลามันซุกตัวอยู่มั้ง <laughs> อืม นี่คือบ้านของทีก้า บ้านทีก้าสมบูรณ์แบบ บ้านของทีก้าทำอะไรได้ทุกอย่าง แถมยังอาบน้ำได้อีกด้วย fresh fresh แล้วก็อุจจาระปัสสาวะได้ตรงนี้ อืมก็น่าอายอยู่นะถ้ามีคนเห็น เพราะฉะนั้นทีก้าจะใช้ แหมทุกคนทุกคนอยากคิดนะว่าทีก้าน่ะไม่ฉลาดทีก้าฉลาดจะตายดูเอาผ้าม่านมาปิดแค่นี้ไม่มีคนเห็นแล้ว ฝั่งตรงเนี้ยดอกไม้ก็มันบัง ฝั่งหน้าเนี้ยบ้านใดก็บังไม่มีใครเห็นหรอก ฮึทีก้าฉลาดไหม อาบน้ำได้ไม่ต้องกลัวคนเห็น แถมปัสสาวะอุจจาระนี่เป็นชักโครกที่เราสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วย เอามาวางไว้ตรงนี้ยังได้เลย ตึ๊บ แค่นี้ก็ไม่มีคนเห็นแล้วคุณผู้ชม บ้านของทีก้าใครคิดว่าบ้านของทีก้าอยู่สบายสบายเจ๋งและ บ้านดูสวยคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะทิ้งขยะก็ได้ด้วยอาบน้ำก็ได้ด้วยร้องเพลงมีคอนเสิร์ตก็ได้เตียงนอนนั่งเล่นก็ได้ในห้องนี้โอ้ยสบาย กินข้าวก็ได้ด้วยไปอ่านหนังสือข้างบนก็ได้ด้วยไปชั้นข้างบนไปอ่านหนังสือใช่ไหมก็ชมวิวได้ปีนต้นไม้ได้ทำอะไรได้หมดเลยอาบน้ำอุจจาระปัสสาวะ โอ้โห ใครคิดว่าบ้านเนี้ยจะไม่อยู่สบายหรอคะคุณผู้ชม โห เตียงนอนก็ไม่แข็งเลยมันก็เป็นฟูกนอนแบบนิ่มๆนุ่มนิ่มมาค่ะ ฮะ บ้านทีก้าดีจะตายไปฮะ อย่ามาว่านะว่าบ้านทีก้าไม่ดีถ้าใครคิดว่าดีคอมเมนต์มาให้ด้วยนะ และถ้าไม่ดีก็คอมเมนต์มาให้ด้วยนะว่าบ้านทีก้ารู้สึกไม่ค่อยดี เชะ ทีก้ากำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้พ่อฉันน่ะ ทำบ้านให้ทีก้าแล้วอ่ะตกแต่งสวยมากเลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะ นี่แหละนี่แหละน้องน้องเปิดมาหน่อย อะไรพี่นิชา เปล่าน้องพี่จะถ่ายรูปน้องอ่ะ แชะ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  ไปชั้นบนไปชั้นบน แชะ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  อยู่ตรงนี้บ้างอาบน้ำแชะแชะอืมตรงนี้บ้าง แชะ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 หืมแค่นี้แหละ นี่เป็นเพื่อนนี่ไงที่พ่อฉันทำให้อ่ะดูสิแบ่งกันดูนะ ว้าวบ้านสวยมากเลยอ่ะอุ้ยน่าอยู่มากเลยอ่ะ นั่นนะสิอู้ คุณผู้ชมคะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี่นะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะถ้าใครอยากให้ติชาทำคลิปเรื่องอะไรคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาหมีได้ไหมครับได้จ้า อ่ะเอาไป ขอบคุณครับ อ่ะเอาไป งามงามงาม อ่ะ ไปเรื่อย